สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องราวจากซีรีส์เกาหลีที่หลายคนกำลังติดกันงอมแงมเลยนะครับ Spring Fever
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีข้อมูลมาแน่น ๆ เลย โดยเฉพาะตอนที่ 5 และ 6 ที่เพิ่งผ่านไป
โอ้โห สองตอนนี้คืออารมณ์พุ่งพล่านมากค่ะ
ใช่เลยครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาแกะรอยกันว่า ความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย มันบานปลายจนกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของความสัมพันธ์ได้ยังไง
อืแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาคาดการณ์กันต่อในตอนที่ 7 กับ 8 ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมานี้บอกเลยว่ามีเรื่องแน่ ๆ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่สมรภูมิแรกกันก่อนเลย วันกีฬาสีในตอนที่ 5
ฮ่าฮ่าใช้ความว่าสมรภูมิได้ถูกต้องเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การแข่งขันแล้ว
มันคือสนามรบทางอารมณ์ดีๆ นี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ของฉากกีฬาสีในเรื่องนี้นะคะ คือการใช้ความพ่ายแพ้มาเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่อง
อ๋อจริงด้วย ปกติเรื่องอื่นต้องชนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปกติชัยชนะคือไคลแม็กซ์แต่เรื่องนี้คือการที่ทีมสีขาวแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่างหากที่มันบีบให้ตัวละครต้องแบบทลายกำแพงของตัวเองลง
เปิดเรื่องมาก็วุ่นเลย ยุนโบมุมนี่พยายามสุดตัวเลยนะฮะ เพื่อจะขอกลับเข้าทีมสีขาวให้ได้
แต่กลับไม่รู้เลยว่าแจยูถอนตัวจากการเป็นสปอนเซอร์ไปแล้ว
เพราะดันไปได้ยินมาว่าเธอถูกย้ายไปทีมสีฟ้า เขาเลยน้อยใจ คิดว่าเธอคงไม่แข่งให้ทีมขาวแล้ว
แล้วที่มันตลกร้ายก็คือ การที่แจยูถอนตัวออกไปนั่นแหละค่ะ ดันกลายเป็นเหตุผลที่หัวหน้า ยอมให้บมกลับเข้าทีมได้ง่ายๆ
อ้าว เพราะอะไรครับ
เพราะคิดว่าไม่มีเรื่องผู้ปกครองมาเกี่ยวข้องแล้วไงคะ กลายเป็นว่าการกระทำของทั้งคู่มันสวนทางกันตลอดเลย
โห แล้วพอการแข่งขันเริ่มขึ้น โอ้โหความอโลมานมาเต็ม
ฉากวิ่งผลัดนี่สุดๆเลยค่ะ
ผมนี่นั่งขำเลยมีตั้งแต่คุณยายตัวแทนทีมเป็นลมล้มพับไปกลางทาง แล้วก็มาที่ฮันยอย
ฮันยอน
ที่แกล้งทำไม้ผลัดหลุดมือเพื่อเปิดทางให้เซจินคนที่เขาแอบชอบชนะ แต่ที่พีคสุด
มีหมามาคาบไม้ไป
ใช่ มีหมาวิ่งมาคาบไม้ผลัดหนีไปเฉยเลย สุดท้ายทีมสีขาวก็แพ้ไปแบบหมดรูป บมตอนนั้นคือน่าเสียไปเลยนะ
หมดความมั่นใจเลยค่ะ และภาวะสิ้นหวังตรงนั้นแหละที่สำคัญมาก มันผลักให้บมต้องทำในสิ่งที่เธอไม่อยากทำที่สุด
ก็คือการไปขอความช่วยเหลือจากแจยู
ใช่ค่ะ คือต้องทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองไปเลย ถ้าทีมไม่แพ้เละเทะขนาดนั้น ดิฉันว่าเธอก็คงไม่ทำแน่
จริงครับ เธอเดินไปหาเขาแล้วยื่นข้อเสนอที่แบบ เดิมพันสูงมาก
ๆ สูงจริง ๆ
บอกว่าถ้าเขาช่วยให้ทีมสีขาวได้เหรียญรางวัลกลับมานะ เธอจะยอมเล่าความจริงทั้งหมดเรื่องที่เกิดขึ้นที่โซลให้ฟัง
ซึ่งข้อเสนอนี้มันจี้ใจดำแจยูเต็มๆเลยค่ะ
แน่นอน เขากลับมาลงแข่งชักเย่อทันที
แล้วการกลับมาของแจยูมันเปลี่ยนเกมไปเลย ไม่ใช่แค่เรื่องพละกำลังนะคะ
บรรยากาศในสนามด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บรรยากาศมันตึงเครียดขึ้นมาทันที โดยเฉพาะตอนที่เขาต้องไปเยือนประจันหน้ากับอีจุน
โอ้โห
มันไม่ใช่แค่การแข่งชักเย่อแล้ว แต่มันคือการวัดพลังกันของสองขั้วอำนาจ ซึ่งตรงนี้เองที่ซีรีส์ใช้จังหวะพาเราย้อนอดีตไป
ฉากย้อนอดีตเนี่ยทำเราอึ้งไปเหมือนกันนะ ที่ได้รู้ว่าสองคนนี้เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน แจกยูเคยปกป้องอีจุนจากการถูกบูลลี่ด้วย
ในขณะเดียวกัน อีจุนก็เคยช่วยเลี้ยงฮันเกียวตอนยังเป็นทารก ช่วยติวหนังสือให้แจกยิวด้วยซ้ำมันทำให้เราเห็นว่ามิตรภาพของพวกเขาเคยลึกซึ้งมาก
แต่ก็ยังไม่บอกว่าทำไมถึงมาเป็นคู่แข่งกันแบบนี้
ทิ้งปมไว้ค่ะทำให้การแข่งขันตรงหน้ามันมีความหมายซ้อนขึ้นมาทันทีเลย มันคือภาพสะท้อนของมิตรภาพที่พังทลายลงไป
และก็เป็นไปตามคาดครับ พลังของแจกยูพาทีมสีขาวพลิกกลับมาชนะในเกมชักเย่อได้สำเร็จ
แล้วก็ไปปิดจ็อบในเกมสุดท้ายตีพิญญาต้า
ใช่ เขาใช้เทคนิคฉลาดมาก จนพาทีมคว้าชัยชนะมาได้อีกครั้งทำให้ทีมสีขาวได้เหรียญรางวัลไปในที่สุด ซึ่งก็ทำให้เซจินที่อยู่ทีมตรงข้ามเสียใจมาก
แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังดีใจกันอยู่นั้น
มาแล้ว
กล้องก็แพนไปที่ผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งค่ะ ที่ด้อมด้อมมองมองหาแจ็คอยู่ แล้วก็โทรหาเขา
ชื่อที่โชว์บนหน้าจอก็คือ ผู้หญิงคนนั้น
เป็นการทิ้งระเบิดลูกใหญ่ไว้กลางงานฉลองเลยค่ะ
ส่วนคู่รองก็มีอะไรให้ลุ้นเหมือนกันนะ เซจินที่กำลังเศร้าอยู่ก็กลับไปย้อนดูคลิปตอนแข่งวิ่งผลัด
แล้วเธอก็เห็น
เธอก็เห็นช็อตที่ฮันเกาแกล้งทำไม้ผลัดหล่น แต่สายตาที่เขามองมาที่เธอตอนเธอเข้าเส้นชัย มันเป็นรอยยิ้มที่แบบภูมิใจมาก
ตอนนั้นเองที่เธอเริ่มรู้ตัวแล้วว่าฮันแกวรู้สึกยังไงกับเธอ
ๆ ใช่เลย
แต่ทั้งหมดนั่นเป็นแค่ออเดิร์ฟค่ะ
แค่น้ำจิ้ม
ไคลแม็กซ์ที่แท้จริงของตอนนี้อยู่ในฉากสุดท้าย หลังจากที่ทั้งคู่ไปรับเลี้ยงเจ้าหมาตัวนั้นด้วยกัน
ตั้งชื่อว่าบมชิก
น่ารักมาก แล้วไปเดินเล่นกันตอนกลางคืน แจกยูก็ทวงสัญญาเรื่องที่โซลต่อบมก็ยังดูลังเล
แจยูคงรู้สึกได้ถึงความกลัวของเธอนะครับ เขาเลยถามตรงๆเลยว่า คุณกลัวว่าผมจะข้ามเส้นเหรอ
เป็นคำถามที่ตรงมาก
ตรงมากจริง
แล้วคำตอบของบมคือ โอ้โห ทรงพลังมากค่ะ ถ้าตอบกลับไปว่า ฉันไม่ได้กลัวว่าคุณจะข้ามเส้น แต่ฉันกลัวว่าฉันเองที่จะเป็นคนข้ามเส้นนั้น
ๆ โห
ประโยคนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันพลิกขนบของตัวละครนางเอกที่มักจะเป็นฝ่ายตั้งรับ แต่คือนี่คือการที่บ่มยอมรับว่าเธอมีเอเจนซี่หรือความต้องการเป็นของตัวเอง
มันคือการยอมรับความรู้สึกตัวเองแบบเต็ม
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความกลัว แต่มันคือการยอมรับพลังความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งเป็นธีมของนางเอกยุคใหม่ในซีรีส์เกาหลีช่วงหลังๆ เลย มันยกระดับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปอีกขั้นทันที
ๆ โห ประโยคนี้มันแบบจุกเลยนะ พอจบตอนที่ 5 ด้วยคำสารภาพที่เปิดเผยขนาดนี้ เราก็คิดว่าตอนที่ 6 ทุกอย่างมันต้องดีขึ้นแน่
แต่ปรากฏว่า
ไม่ใช่เลยครับ ในโลกของซีรีส์พอประตูบานหนึ่งเปิด อีกบานก็มักจะถูกปิดใส่หน้าทันที ซึ่งตอนที่ 6 ก็จัดให้เลยด้วยความเข้าใจผิดครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ เปิดฉากมาบมก็ไปเห็นแจยูนั่งอยู่กับผู้หญิงคนนั้นในร้านกาแฟพอดี
จังหวะมันจะพอดีอะไรขนาดนั้น
พอดีเป๊ะ แล้วภาพที่เห็นคือผู้หญิงคนนั้นจับมือเขา ดูสนิทสนมกันมาก ในมุมของบมที่เพิ่งจะยอมรับความรู้สึกตัวเองไป มันคือภาพที่ทำลายความเชื่อใจทั้งหมด
ก็คือเข้าใจผิดทันทีว่าเขานอกใจ
แน่นอนค่ะ
ซึ่งนำไปสู่แผนเอาคืนที่น่ารักปนตลกมาก บ่มตัดสินใจแต่งตัวสวยเป็นพิเศษไปโรงเรียนในวันต่อมา
กะว่าจะทำให้เขาเสียได้
ใช่เลย แต่ผลลัพธ์มันกลับตาลปัตร ผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อฉากที่แจยูวิ่งหนีบ่มเพราะเธอสวยเกินไปนะ คุณว่ามันสมเหตุสมผลไหม
เอาจริง ๆ นะคะ มันอาจจะดูการ์ตูนไปหน่อย แต่ถ้ามองในมุมจิตวิทยาของตัวละครแจยูที่พยายามเก็บกดความรู้สึกตัวเองมาตลอด
อ่า
การที่บมปรากฏตัวในลุคที่สวยจนใจสั่น มันอาจจะเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้กำแพงที่เขาสร้างไว้พังทลายลงมา เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ เลยเลือกที่จะหนีดีกว่า
ก็คือหนีความรู้สึกตัวเอง
ใช่ค่ะ ในมุมของคนดูมันตลก แต่สำหรับตัวละครมันคือภาวะตื่นตระหนก และมันก็ยิ่งทำให้บมเข้าใจผิดไปกันใหญ่ ว่าเขาจงใจหลบหน้าเธอจริง
แล้วความวุ่นวายมันยังพีคได้อีกครับนำไปสู่ฉากที่ผมเชื่อว่าทุกคนจำได้ดี
ๆ ฉากในตำนาน
คือฉากที่แจกยูถูกตำรวจใส่กุญแจมือ
ฮ่าฮ่า
เรื่องของเรื่องคือบมกลับบ้านแล้วกุญแจติดเปิดประตูไม่ได้ อีจุนเลยเข้ามาช่วย แต่จังหวะนั้นเองก็มีเด็กตะโกนว่ามีขโมยเข้าบ้านบมหายกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดกับช่างทำกุญแจที่มาพอดี เลยโดนรวบตัวไปโรงพักซะงั้น
ฉากนี้คือการใช้สถานการณ์ที่วุ่นวายสุดขีดเพื่อบีบให้อารมณ์ที่แท้จริงมันเผยออกมาค่ะ การกระทำของบมหลังจากนั้นเพื่อช่วยแจ็คยูออกมาจากห้องขัง มันเสียงดังกว่าคำพูดทุกคำที่เธอเคยพูดมาตลอดทั้งเรื่องเลยนะ
จริงด้วย
เธอถึงกับคุกเข่าขอโทษช่างทำกุญแจ ซื้อกุญแจจากร้านเขายกแผง
แล้วที่สำคัญที่สุดคือ เธอโทรหาแม่เพื่อขอให้ช่วยหาตั๋วคอนเสิร์ตที่ช่างทำกุญแจอยากได้ ซึ่งการโทรหาแม่เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับบม
ใหญ่มาก เพราะเรารู้ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับแม่ไม่ดีเลย
การที่เธอยอมทำขนาดนี้ มันบอกทุกอย่างแล้วว่าแจ็คอยู่สำคัญกับเธอแค่ไหน
ถูกต้องค่ะ มันคือการพิสูจน์ความรู้สึกโดยไม่ต้องใช้คำพูด พอแจ็คยูรู้ความจริงทั้งหมดหลังจากถูกปล่อยตัว เขาก็รีบไปหาเธอทันที
แล้วนั่นคือจุดที่ทุกอย่างคลี่คลาย
ใช่ค่ะ บมยอมรับกับเขาตรงๆ ว่าเธอเจ็บปวดและเสียใจที่เห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น เป็นการเปิดใจที่ตรงไปตรงมาที่สุด
และแล้วก็มาถึงฉากจบที่หลายคนรอคอย แจกยูอธิบายเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมด และขอโทษเธอ แต่ก่อนหน้านี้บมเคยย้ำเสมอว่า เธอจะไม่ออกเดทกับผู้ปกครองของนักเรียนอีกเด็ดขาด
เพราะมีปมในอดีต
แจกยูเลยให้สัญญาที่โรแมนติกมากว่าจะรอเธอ2 ปีจนกว่าฮันยอนจะเรียนจบ
เป็นคำสัญญาที่เหมือนจะดีนะคะ แต่ในสถานการณ์นั้นมันเหมือนการสร้างกำแพงขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งๆที่เพิ่งจะทลายกำแพงความเข้าใจผิดลงไป
นั่นสิครับ ผมว่าการที่เขาถอนคำสัญญาแล้วจูบเลยมันก็โรแมนติกดีนะ แต่ในอีกมุมมันคือการไม่เคารพความกังวลของบมหรือเปล่า เขาเมินเหตุผลที่เธอตั้งกฎนั้นขึ้นมา
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ ดิฉันมองว่ามันตีความได้สองแบบ 1. คืออย่างที่คุณว่า คือการไม่เคารพขอบเขตของเธอ
ครับ
แต่อีกมุมหนึ่งในโลกของ K-drama ฉากแบบนี้มักจะถูกนำเสนอในฐานะการกระทำที่อยู่เหนือเหตุผล
อารมณ์เหนือเหตุผล
ใช่ค่ะ คือความรู้สึกมันรุนแรงจนตรรกะหรือคำสัญญาใด ๆ ก็ไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไป มันคือการแสดงออกที่ชัดเจนว่า ตอนนี้เวลานี้ความรู้สึกนี้สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นการคลี่คลายทุกปมในตอนที่ 6 ด้วยจูบเดียว เป็นการจบตอนที่สมบูรณ์แบบในแง่ของอารมณ์จริง ๆ
เอาล่ะครับ หลังจากที่อารมณ์พุ่งขึ้นสุดๆ ในตอนที่ 6 เรามาดูกันดีกว่าว่า ในตอนที่ 7 และ 8 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเริ่มต้นนี้ จะต้องเจอกับบททดสอบอะไรบ้าง
จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาดูเหมือนว่าบททดสอบแรกจะมาในรูปแบบของกิจกรรมทัศนศึกษา ที่โรงเรียนของฮันแกวจะไปเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าของแจยู
นี่คือสมรภูมิที่ 2
ใช่ค่ะ และเป็นสมรภูมิที่ต่างจากกีฬาสีโดยสิ้นเชิง กีฬาสีคือพื้นที่สาธารณะที่เปิดเผย แต่โรงไฟฟ้าคืออาณาเขตของแจยู
เป็นถิ่นของเขา
ถูกต้องค่ะ และมันจะเป็นบททดสอบแรกของการเป็นคู่รักที่ต้องเก็บเป็นความลับ บอมจะพยายามอย่างมากที่จะวางตัวเป็นแค่คุณครู ไม่แสดงความสนิทสนมกับแจยูต่อหน้าคนอื่น
แต่แจกจิวก็ดูเหมือนจะไม่ได้อยากเก็บเป็นความลับขนาดนั้นนะ ในตัวอย่างเราจะเห็นว่าเขาสังเกตเห็นความอึดอัดของเธอ
อืม
แล้วก็กระซิบสัญญาว่าจะหาพื้นที่ส่วนตัวให้พวกเขา ในขณะที่ฮันเกียวก็ภูมิใจในตัวลุงมาก ที่เอาประกาศให้ทุกคนรู้ว่าลุงของเขาคือ สามีในอุดมคติ
ทั้งแข็งแกร่ง รวย มีอิทธิพล
ครบเลย
ความตึงเครียดมันจะไม่ได้มาจากแค่สองคนนี้แล้วค่ะ แต่มาจากคนรอบข้างที่เริ่มสงสัย
โดยเฉพาะเฮสุ
ใช่ค่ะ
เพื่อนครูของบอมที่เริ่มจับสังเกตได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลังจากที่ลูกชายของเธอเห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน มันเป็นสัญญาณว่า โลกส่วนตัวของพวกเขากำลังจะถูกรุกล้ำ
แล้วก็มีฉากเด่นในตัวอย่างที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือวันที่ไปเยี่ยมชมโรงไฟฟ้า แจกยูมาในชุดสูทสีดำเต็มยศ
โอ้โห เท่มาก
ทรงพลังมาก แล้วเขาก็จงใจมองไปที่บอมแล้วถามต่อหน้าคนอื่นดัง ๆ ว่า คุณชอบไหม
เล่นเอาบอมหน้าเหวอเลย
ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
ฉากนี้คือการทดสอบของแจกยูอย่างชัดเจนเลยค่ะ เขาไม่ได้ถามว่าชอบโรงไฟฟ้าไหม เขาถามว่าชอบเขาในลุคนี้ไหม
ถูกต้องเป็นการหยอกล้อที่จงใจผลักดันให้บมต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ตรงๆ เขาอยากจะเห็นปฏิกิริยาของเธอ มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้แจกยูจะเข้าใจความกังวลของบม แต่เขาก็อยากจะค่อยๆ ดึงเธอออกมาจาก safe zone ของตัวเอง
แต่ในทางกลับกัน พอได้อยู่กันตามลำพังบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ
เปลี่ยนไปเลย
บมจะกล้าเปิดใจกับแจกยูมากขึ้น เหมือนว่าพอไม่มีสายตาคนอื่นจับจ้อง เธอก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่
ถูกต้องค่ะ เราน่าจะได้เห็นฉากที่ทั้งสองคนได้ใช้เวลาส่วนตัวด้วยกันอย่างอบอุ่น บมจะรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัย ในขณะที่แจ็คยูก็จะย้ำเตือนให้เธอเชื่อใจเขาอีกครั้ง
มันคือการสร้างสมดุลระหว่างโลกภายนอกกับโลกส่วนตัวของพวกเขาสองคน
ใช่เลยค่ะ
สรุปแล้ว ความท้าทายหลักๆ ในตอนต่อไปก็คือ ทั้งสองคนจะจัดการกับความสัมพันธ์ที่ต้องหลบๆซ่อนๆนี้อย่างไร ท่ามกลางสายตาของคนรอบข้างที่เริ่มจับจ้องเข้ามาเรื่อย
คำถามสำคัญเลยก็คือ บมจะก้าวข้ามปมในอดีตเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ปกครองได้จริง ๆ หรือไม่ และแจกยูจะรักษาสมดุลระหว่างการเป็นผู้ปกครองของฮันกยอ กับการเป็นคนรักของบมได้อย่างไร
ๆ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเขาต้องเจอเลยนะ
โจทย์ใหญ่มากค่ะ
จากความวุ่นวายในสนามกีฬาสู่จูบที่คลี่คลายทุกความเข้าใจผิด เรื่องราวของ Spring Fever กำลังพาเราดำดิ่งสู่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้น แต่ก็จริงใจมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นการเดินทางทางอารมณ์ที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ
และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ใหญ่กว่าเรื่องความรักของทั้งคู่ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือปริศนาของผู้หญิงคนนั้นที่ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ในโลกออนไลน์มีการคาดการณ์กันหนาหูเลยว่า เธออาจจะเป็นแม่ของฮันกยอ เป็นน้องสาวของจาคิวที่หายตัวไป
โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่คือเปลี่ยนทิศทางของเรื่องไปเลยนะ
ใช่ค่ะ และนี่คือคำถามสำคัญ ถ้าผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของฮันกยอจริง ๆ การกลับมาของเธอจะไม่ใช่แค่บททดสอบความรักของบมกับแจคิวอีกต่อไป
แต่มันจะกระทบทุกคนเลย
มันจะส่งผลกระทบต่อรากฐานชีวิตของแจคิวและความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหลานชายอย่างมหาศาล การเผชิญหน้ากันของครอบครัวจะออกมาในรูปแบบไหน ความลับในอดีตที่เกี่ยวกับการหายตัวไปของเธอคืออะไร และมันจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของแจคิวไปอย่างไร
โห
นี่อาจจะเป็นพายุลูกใหญ่ที่กำลังรอพวกเขาอยู่ข้างหน้าค่ะ